สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ของบ่าวอุดรที่น่ารักทุกๆคนนะครับผมก่อนอื่นนะครับ วันนี้นะครับผมบ่าวอุดรก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ผมพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวอุดรชมคลิปให้บ่าวอุดรนะครับผมแล้วก็ขอฝากนะครับผมฝากกดติดตามช่องเครือข่ายมาแล้วมาแล้วให้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่ตกข่าวนะครับ วันนี้นะครับผมได้ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะครับผมของไอ้นกฮูกนะครับผมมักปอบนี่นะครับ ออกมาทำคลิปนะครับผมเปิดช่องมานะครับบอกว่า จะเปิดช่องมาเพื่อที่จะถ่ายแบบบ้านๆถ่ายไร่ถ่ายนานะครับ แต่ว่าผมไปดูแล้วนะครับวันนี้นะครับผมมาเบิ่งช่องของบ่าวอุดรนี่นะครับไม่ต้องไปเบิ่งช่องของมันดอกครับผมปล่อยมันตายอยู่หันละบักปอบนี่นะครับผมไอ้นกฮูกนะครับพี่พี เอฟ ซี ทุกคน ออกมาพูดนะครับเห็นว่าลุงจะย้ายไปอยู่วังเยี่ยม ออกมาพูดกระแนกกระแหนให้เขากับเมียมันนะครับผมอีแหลมนั่นนะอีปอบนี่ก็ไล่คือกันนะครับผมอีหมานี่นะครับผมออกมาพูดบอกว่าออกไปให้หมด ชาวบ้านกกอกจะได้สงบ ผมอยากจะฝากนะครับฝากไปบอกนะครับ ผมไม่เคยเห็นยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลป้าแตนไปละลานมันเลยนะครับผมเขาไม่ได้ไปขี่เสนาบ้านมึงเขาไม่ได้ขี่เสนามึงมักปอบมีหน้ามาบอกว่าออกไปจากบ้านกกอกหมู่บ้านกกอกจะได้สงบอีสางเขียวคือกันนะครับมือนี้กะเฮ็ดออกมาดิ้นนะครับผมพากันดิ้นไงว่าหมู่บ้านกกอกบ่เคยสงบต่อไปนี่จะสงบบ่าวอุดรจะเอาคลิปมาให้เบิ่งนะครับพี่พี เอฟ ซี ทุกคนถ้าบ่าวอุดรที่เมืองไทยนะครับผมยังไปเตะปากมันแล้วมักปอบนี่นะครับผมมักสันดานนี่นะครับผมออกมาทำคลิปเว้ากระแนกกระแหนให้เขาตลอดทุกๆคลิปบอกว่าทำคลิปบ้านๆมักสันดานเฮียนะครับไอ้นี่นะครับผมพีพี เอฟ ซี ทุกคนผมเอาคลิปมาให้ดูนะครับตอนนี้ตอนเช้านะครับผมกำลังจะเข้างานนะครับพีพี เอฟ ซี ทุกคนฝากบอกนะไอ้นกฮูกมึงไปเอาคลิปมาไปเอาคลิปเขาไปละล้านมึงคลิปใดในหมู่บ้านกกอกให้ก็เห็นหมู่บ้านกกอกเดือดร้อนนะปังไม่กูเบิ้งยูทูบเบอร์เขาก็อยู่ม่อๆแม่ๆของเขาเขาก็ทำคลิปเป็นส่วนของเขาหมักปอบผมไม่เคยเห็นมันยูทูบเบอร์ไปถ่ายบ้านมันไม่เคยไปด่าเขาไม่เคยเอ่ยถึงมึงหมักสันดานหมามึงออกมาแซะมานั่นให้เขาอยู่ตลอดทุกคลิปกับเมียมึงน่ะ เอาละครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับบ่าวอุดรจะให้ไปชมคลิปนะครับผมผมก็จะขอตัวนะครับเข้าไปทำงานนะครับตอนเช้าวันนี้นะครับผม โมโหก็เลยขึ้นมา ทำคลิปนี้นะครับผมฝากให้พี่พี่ เอฟ ซี กดติดตาม อย่าลืมนะครับเด้อให้กำลังใจบ่าวอุดรนะครับผม เดี๋ยวนะครับบ่าวอุดรจะมีคลิปมาให้เบิ้งเรื่อยๆนะครับผมมาเบิ้งช่องบ่าวอุดรนี่ละ ยายเบิ้งช่องมันนะครับผมมันได้หนาพวกปอบเนี่ย เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวอุดรก็ได้ขอขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อไปชมคลิปกันครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้มันก็ เรื่องคอนเทนต์หรือว่าเรื่องพิสัง ไหนครับบ่มีอันนั้นแล้ว คงสิเบิดไปแล้วครับ กกอกคงสิกลับคืนมา แบบเก่า เริ่มกลับคืนมาทีละทีละน้อยทีละน้อยนะครับ จากความวุ่นวายครับ หลายเรื่องหลายอย่าง แต่ว่าเรื่อง เรื่อง ฝ่ายนั้นฝ่ายนี้นี่ คือสิหึงอยู่ครับเพราะว่าคงสิเคืองกันหึงเพราะว่า พอเห็นรายได้ก็ตาโต ตาโตไปแบบ คนอื่นบ่ห่วงคนนั้นคนนี้เลย ว่าเคยเป็นหมู่เก่าเคย เป็นเพื่อนบ้านกันมาก็พอเห็นรายได้ก็ตาโตไปแล้วก็ ตาโตไปอย่างเดียวยังบ่พอครับ ยังเห็น ยังเห็นแบบดุด่ายังเห็นเยาะเย้ยถากถางนะครับ เพราะว่าไปทาง นั้น มาด่าทางนี้มาเว้าทางนี้ด่าห่างๆด่าได้ยินแน่บ่ได้ยินแน่ครับเพราะอันนั้นคือเฮ็ด เฮ็ดนิสัยบ่ดีเนาะ ถ้าไปก็ไป ไปเฮ็ด อันนั้นตัวเอง ไปเฮ็ดคอนเทนต์ตัวเองตัวเองอยากไปเฮ็ดก็ไปครับกลับมาก็ธรรมดากับชาวบ้านนี่ก็บ่มีหยัง แต่ว่าไปแล้วผัดเปลี่ยนเป็นคนละคนครับ จากหน้ามือเป็นหลังมือ แบบนี้บ่ปากบ่ตีงพอถามก็เฮ็ดหน้าบึ้ง ใส่คือเดียวกับอยาก ทำร้ายกันแบบนี้ครับ มันก็เลยแปลก แปลกครับแต่ละคนเข้าไปแล้วเป็นแบบนั้นเบิดครับ ก็คือคือบ่ บ่คือเก่า ก็เหลือเท่าเรื่องนี้คือสิอีกหึงครับ เรียก ว่าใจกันไปหลายครับ อีกหลายปีครับเรื่องแบบนี้ก็คือ แต่อาจสิคุยกันเว้ากันแต่ก็ คือสิบ่สนิทครับ บ่สนิทใจเพราะว่า เฮ็ดขี้ร้ายโพดภาษาบ้านนอกนี่ก็ เฮ็ดขี้ร้ายใส่เดียวโพด เว้าแนวนั้นแนวนี้ใส่เดียวกระทบกระแทกพิลึกโพด เรียกว่าจากคน หน้ามือเป็นหลังมือครับเปลี่ยนแปลงไป แต่ว่าอย่างอื่นก็คงสิเบิดไปแล้ว คนก็ออกไปแล้ว ขนของออกไปเรื่อยๆเทื่อละน้อยเทื่อละน้อย บ่ต้องอายดอกครับ ถ้าอยากขนของออกไปออกไปเลยก็ไปบ่ต้องเฮ็ดก็ออกไปหลายแล้ว อย่าลืมฝาส้วมเด้อเวลาไป <laughs> ฝาส้วมนะไปซื้อเอาใหม่ไปเสียเงินบ่แม่นหยังดอกเป็นห่วง ฝาส้วมฝาปิดท่อส้วมอันนี้เอาไปให้หมดนะครับ ที่จริงก็น่าสิเฮ็ดไอ้นั่นนะครับเฮ็ดเสาแล้วก็เอาแบบน็อตขันแบบประกอบเอาเลยนะ <coughs> แบบที่ย้ายไปย้ายมาง่ายครับแบบนี้ แต่อันนี้ไปเฮ็ดแบบเฮือนตายตัว เวลาย้ายก็ต้องได้มีเครื่องตัด ต้องได้ทุบได้พิสังยากครับ แนะนำให้เด้อผู้ใดนั่นก็เป็นห่วงอยู่ถึงที่อยู่ฝั่งนั้นนะครับเฮ็ดเฮือนแบบประกอบเอาใส่น็อตขันแอดแอดแน่นสบายรถครับ ครับก็ขึ้นฮอด เอฟ ซี ครับ คิดถึง เอฟ ซี บางทีก็เหงาก็เลยคิดถึง บางทีงานหลายก็ห่างหายไป ตอนนี้ก็งานมีแน่บ่มีแน่ครับ เดี๋ยวสั่งหินเข้ามางานก็ได้ทำงานหลายละกับงานก็คือลองต้องเริ่มมาอีกละครับ ช่วงนี้ผมก็เฮ็ดเฮ็ดคอนเทนต์แบบธรรมดาเด้อครับบ่มีหยังเพราะว่าบ่มีหยังก็ออกมาอยู่ไร่อยู่สวนอยู่นาแบบนี้ครับ นั่งลิ้นแบบนี้ แต่ว่าให้แบบตัดต่อภาพผมก็บ่มีเวลาครับ นี่ก็ต้องไปลับมีดแล้วกลับไปลับมีดบ่แม่นลับมีดไว้ตัดผมเด็กน้อยนะครับ <laughs> ลับมีดไว้กรีดยางครับ <laughs> อย่าตกใจได้ผู้ใดได้ยินก็ดีผมไปแทหัวโล้น <laughs> บ่ได้ <laughs> บ่ต้องตกใจดอก ความลับบ่มีดอก <laughs> ครับ ครับ <laughs> เดี๋ยว เอฟ ซี ว่าพ่อแบมรู้อะไรนี่ไม่ยอมบอกเลยครับ <laughs> กะใกล้แล้วครับ ใกล้ฮอตมือมันสืบพยานแล้วครับ ใกล้แล้ว ใกล้เข้ามาแล้ว บางอย่างมันก็เว้าบ่ได้ก็บ่ได้เว้านะครับ ครับ แต่เอาไปเปยครับ ให้ เอฟ ซี คิดเอาครับ